อ่า โอเคครับ แล้วแล้ว มาแล้วละครับ แล้วเนี่ยแจ่วบอง สูตรเด็ด ประสบการณ์มากกว่าแปดสิบปี แม่ละว่า แล้วล่ะครับ
เทศแล้ว
สวัสดีครับ พอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ก็ตำแจ่วบองครับ แม่ แม่ขั้วหัวปลากิตติมศักดิ์ กำลังตำแจ่วบองครับนี่อยู่ในนี่ก็คือข่านะครับ ข่าหั่นเป็นเป็นแว่น แว่นแล้วก็คั่วคั่วไฟอ่อนๆครับ ให้มันหอมๆอืม แล้วจังมาตำก็จะมี ข่า แล้วก็ หอมแดง กระเทียม ครับขั่วหอมๆไฟร้อนขั่วไฟร้อนนะครับ เราก็จะขั่วเป็นนี้เนาะ ครับผม ให้ละบัดนี่เอามาแม่
อันนั้นเขาเอิ้นถ่ายนะ
นี่ครับ นี่ข่า หอมกับกระเทียม หอมแดงกระเทียม ขั่วหอมๆครับ อืมขั่วประมาณนี้จะมันไหม้แห้งดิ มันไหม้แห้งแล้วมันขมครับ ตำเขาต้องตำข่าก่อนครับให้มันละเอียดก่อนแล้วใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปที่หลัง ครับ พอตำข่าละเอียดแล้วเนาะนี่มันละเอียดให้มันละเอียดจังทีเลยครับเพราะว่า ถ้ามันบ่ละเอียดพวกเรามันแหงะ เขาก็ใส่ หอมกระเทียมเขาคั่วไปแล้วครับ
เปียมันก็เปียใส่
ใส่ลงไปบัด หอมกระเทียมใส่ลงไปครับ ตำต่อบัดนี้ แม่ครัว เชฟมือฉมังครับ
อืม
อืมเชฟมือฉมัง ประสบการณ์มีมาแล้วแปดสิบปี ประสบการณ์ ครับ ทำให้มันเข้ากันบัดให้หอมกับกระเทียมละเอียดครับ แล้วก็จะใส่ปลาแดกบัด พอตำ เครื่องเคียงมัน ข่าหอมแดงกระเทียมมันละเอียดแล้วเนาะครับเขาก็ใส่ปลาแดกมัน
พ่อบอกปะเนี่ย
อืม เอาแล้วแต่แม่แล้ว ประสบการณ์สูง ก็ใส่ปลาแดกสับครับ แจ่วบองปลาแดกซับนี่ ปลาแดกนี่ให้เขาเลือกเอาปลาแดกปลาคอกับปลากระเดิด นะครับปลาช่อนหรือปลากระดี เพราะว่าก้างมันสิหน่อยครับ แล้วก็เนื้อมันแซ่บ นะครับ ถ้าเอาปลาเค็ง มันก็ได้ทุกปลาแหละครับแต่ว่า
ปลามันหลาย
ก้างมันหลาย มันสิมีสองปลานี่มัน ก้างมันหน่อย มันเนื้อมันหลาย มันก็แซ่บ เขาใส่ปลาแดกแล้วเนาะ ใส่ปลาแดกใส่พริกป่น ครับ ถ้ามากเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับมากเผ็ดหน่อยใส่หน่อยปลาแดกคือกันครับ แล้วแต่ให้ตำหลายตำหน่อยตำหน่อยก็ใส่น้อย เอาพอกินเอา ตำไม่ไหมยังแซ่บครับอย่าไปตำไอ้ อย่าไปตำไอ้หลายมือ นี่ครับเขาก็ปรุงไปเลยบ้านนี้ ก็ใส่ผงนัวครับ ผงนัว แล้วแต่มัก <laughs> มักหลายใส่หลายครับ <laughs> แม่นบอกคุณแม่ มักหลายใส่หลาย
ผมหลวงไว้เฮ้อ
เลาะเขา
อ่ายั่วเข้ากันบันครับ เราใส่เครื่องเราใส่ครบแล้วก็ ตำให้มันเข้ากันแล้วตำเนี่ยเป็นฟงที่ตาเลยพี่น้องเอ้ย ตำค่อยๆ <laughs> แซ่บแท้แน่นอนบอกแม่ครัว
แซ่บ
สุดยอด ประสบการณ์มีมาแล้วแปดสิบปีครับ สำหรับการตำแจ่วบอง เลี้ยงลูกจนใหญ่เจ็ดคนพุ่นละ
นี่ เอาน้ำยังละใส่บ่ต้มน้ำในหัน
ครับผม
ต้มน้ำปะ
ครับเนี่ยประมาณนี้แหละครับ อย่ามันแข็งหลายถ้ามันแข็งแล้วก็ เอาน้ำต้มมาหยอดจังหน่อยนึงหรือน้ำปลาแดกก็ได้ครับหยอดจังหน่อยนึงอย่ามันแข็ง มันพอดีพอดีต่วยเข่าพอดีนะครับ เนี่ยแล้วนะครับ สุดยอดบ่ อ่า โอเคครับ แล้วแล้ว มาแล้วละครับ แล้วเนี่ยแจ่วบอง สูตรเด็ด ประสบการณ์มากกว่าแปดสิบปี แม่ละว่า แล้วล่ะครับ รับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับเด้อผักกินแก้มก็แล้วแต่เขาจะเอาผักหยังก็ได้ครับเขามักผักหยังเอาหรอกบักแตงบักเขือ
แตงมะเขือนี่กินดี
นั่นได้เบิด
แตงกับมะเขือนี่
อืม ครับพอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ